สวัสดีครับอยู่ผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม WWE SmackDown vs Raw ครับปี 2011 นะครับผมนะ มาเรียกว่าคลิปนี้ครับอยู่กันในศึก Night of Champion นะครับผมนะซึ่งจะจัดกันในเช้าวันอาทิตย์บ้านเรานะ เวลาเที่ยงคืนฮะที่ซาอุนั่นเองนะ แมตช์นี้ก็เลยกลายเป็นแมตช์การปล้ำชิงแชมป์นะ WWE Undisputed Champion นะฮะ นี่ถึงแม้ว่าจะเป็นนะแชมป์เส้นใหม่ครับ แต่คู่ต่อสู้ยังหน้าเดิมอยู่นะในเกมภาคนี้ครับ ออกมาก่อนครับจากชิคาโกอิลลินอยผู้ท้าชิง นี่ครับ The best in the world CM Punk นี่ CM Punk มาแล้วจ้านะโหต้องบอกก่อนนะครับผมนะว่าแมตช์นี้นี่คือ เรียกว่าคู่นี้นี่เจอกันครั้งสุดท้ายก็นู่นเลยครับ ปี 2011 2012 นะประมาณนี้นะครับสำหรับนะคู่นี้นะ CM Punk กับจอห์นซีน่านะ แต่ว่าในเรื่องการชิงแชมป์นี่ก็น่าจะช่วงสักปี 2011 นะ ตอนนั้นนี่ถ้าจะไม่ผิดน่าจะสักปี 2012 เนาะช่วงที่ซีน่าเป็นแชมป์นะกระเป๋า Money in the Bank แล้วได้สิทธิ์ท้าชิงแชมป์นะฮะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะเอามาได้นะใน Raw ครบรอบพันตอนนะ อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่คู่นี้เจอกันนะครับ แต่ตอนนั้นนี่พังเป็นแชมป์นะซีน่าเป็นผู้ท้าชิงครับ แต่ตอนนี้นี่เรียกว่าสลับฝั่งกันเลยนะ พังเป็นผู้ท้าชิงบ้างส่วนซีน่าเป็นแชมป์นะครับผมนะนี่ครับมาแล้วซีน่าหน้าบึ้งหน้าตึงเฮ้ยไม่หือไม่อือกับใครทั้งนั้นแหละพูดเลยวันนี้เนี่ยซีน่าครับ the greatest of all time จากเมสซาชูเซตส์ครับผมนะนี่มาแล้วจอห์นซีน่านี่ครับซีน่าครับเจอกับพังซะหน่อยนะ วันนี้จะเป็นอย่างไรก็รอดูกันได้ครับ ชิงแชมป์ในส่วนของ WWE Champion นะครับผมนะนี่ฮะกติกา Iron Man Match 15 นาทีนะ จะเป็นอย่างไรรอดูกันได้นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะ ฝากกดติดตามกันให้หน่อยช่องของเรา NatKhammin Gaming นะครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กันเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับ คู่นี้จะเป็นอย่างไรพักกันสักแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมานะครับผม ไปครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ มาลุยกันเลยดีกว่าครับ 15 นาทีนะ แมตช์นี้ครับนะ Iron Man Match ครับผมนะซีน่าปะทะกับพังนะครับผมนะ คู่นี้มีการชิงแชมป์ในส่วนของ WWE แชมเปี้ยนนะเป็นเดิมพันนะครับผมนะ ก็ถือว่าเป็นการ prediction แหละนะครับผมนะ ก็ต้องบอกก่อนนะว่าถึงแม้ว่าเรียกว่ามือถือจะยังพังอยู่ก็จริง แต่ว่าผมก็พยายามหาใช้นะ PS Emulator ที่เคยโหลดมาเล่นเนี่ยแหละนะครับผมนะ แล้วพอดีในตัวเกมตอนนั้นนี่มันมีนี่ฮะ มีตัว original อยู่แล้วอย่างพังอย่างซีน่าก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะสบายๆไปครับนี่ ไม่ต้องปลดล็อกอะไรเยอะแยะมากมายครับ แต่ว่าถ้าอยากจะได้ตัวสร้างๆเยอะๆหน่อยนี่โอ้โหต้องบอกว่าน่าจะต้องอีกเยอะอ่ะเออดูจากทรงแล้วนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นอ่ะมาตามโอกาสที่มันจะพอหามาทำได้ละกันนะสำหรับเกมภาคนี้ละกันนะครับผมนะรอจนกว่ามือถือจะหายแฮงก์ซะก่อนนะฮะซึ่งก็น่าจะอีกนานนะเพราะว่ามันต้องใช้เปลี่ยนหน้าจอนะฮะ โอ้เปลี่ยนหน้าจอก็ผมเองก็ไม่ใช่เป็นคนที่เป็นช่างเป็นอะไรซะด้วยสินะเปลี่ยนจอเองเดี๋ยวพังขึ้นมาไม่ไหวฮะ ก็เลยต้องเรียกว่า เรียกว่ายังไงอะต้องชะลอการเรียกว่าการมีนะซีรีส์หลายๆซีรีส์กันไปก่อนละกันนะครับผมนะ มาดูแมตช์นี้กันดีกว่าครับพังกับซีน่านะมานี่เสียบเข้าล็อกอีกครั้งจับแบกเป็นอุ้ย Tiger Bomb กดเลยกรรมการหนึ่ง โซ่โอ้ยได้แค่หนึ่งเดียวเท่านั้นครับกรรมการนับช้าไปหน่อย ไปสักทีหนึ่งครับพัง ตอนนั้นนี่พังไอชุดเหลืองๆนี้น่าจะยังเป็นเรียกว่า อย่างไรอ่ะตอนนั้นนี่น่าจะอยู่ในกิมมิค Strength Society อยู่เลยมั้งนะฮะไอกางเกงเหลืองเนี่ยแล้วเคยได้แชมป์โลกนะกับ เจฟฮาร์ดี้ด้วยเนาะนะครับผมในช่วงปี 2009 นะ คือตัวเกมอ่ะมันชื่อปี 2011 ก็จริงนะแต่ว่าตัวพอร์ตตัวละครอะไรพวกนี้จะอยู่ช่วงประมาณสักปี 2009 เนาะนะครับผมนะชื่อศึกชื่ออะไรพวกนี้ก็สักปี 2010 นะครับประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นนี่เรียกว่า หลายๆตัวละครก็อาจจะมีบ้างไม่มีบ้างและนะ รู้สึกว่า DLC จะเป็นพังในเวอร์ชั่นใส่หน้ากากนะที่โดนโกนหัวไปแล้วด้วยซ้ำนะฮะ สำหรับในยุคนั้นนะ มายังไงจังหวะนี้พังเหมือนมี finishing move ฮะยังไงจะวิ่งมาเอาจับแบกเลยเฮ้ยซีน่าโดโอ้ยยังก่อนซีน่าบอกใจเย็นฮะอาจจะ GTS จะพาหลับอย่างเดียวเว้ยเฮ้ยมานี่เอาโดนฮะใส่ headlock หนึ่งทีจามศอกไปที่หัวครับพังมาเสียบเข้าล็อกคืนบ้างจับเป็น Fisherman Suplex ขาติดเชือกครับ ซีน่าบอกมาขอเอาคืนบ้างแล้ว หัวปักพื้นมันสักทีหนึ่งสิฮะ ลากศพมากลางๆเวทีหน่อย ผู้ทำลายวงการมวยปล้ำนะ กิมมิคของซีน่านะตอนนี้นะครับ ถึงแม้ว่าหลายๆคนก็ยังงงๆกับกิมมิคแกอยู่เลยนะทำไปเล่นไปนะฮะอย่าว่าแต่คนอื่นเลยผมเองก็งงฮะ อะไรของแกวะเนี่ยฮะ มามาเอาแล้วมา 5 นิ้วมาตรฐาน you can see me เด้งมาสักหนึ่งเชือกมา Final Shuffle ลงไปครับ โดยทางด้านของซีน่า ยังไงมี finishing move และรอจ๊ะเออย่างเดียวเท่านั้น พังหันมา หันมาจ๊ะเอ ยังไง you can see me มา จับเลยใส่แปกครับเป็น FU ลงไปฮะ Attitude Adjustment มามันยังไม่สาแก่ใจเอาอีกสักทีหนึ่งไหมเหวี่ยงพังมาก่อนอาจับเจิบมาโดนอีกแล้ว พังกู้โดนรอบที่2แล้วฮะจังหวะนี้แบกอีกครั้งจับ FU Attitude Adjustment ลงไป ยังไงพลิกศพมาแต่ว่าโดนข่วนหน้าโดยพังครับ ต่อยสักทีซีซีน่าเตะอีกสักดอกครับ มี finishing move อีกหนึ่งท่าครับ จังหวะนี้ซีน่าบอกขอรอบสุดท้ายเลยละกัน เอาให้หมอบกระแตตุ๋ยกันไปฮะซีน่ามาจับแบกใส่ FU ลงไปครับ Attitude Adjustment คือถ้าแกเป็นสาย heel นี่ต้องเรียก FU นะฮะ อาจจะไม่ได้เรียก AA แล้วแหละนะ โอ้โห ชื่อท่าเก่านะ FU นะครับผมนะ ย่อมาจากนั่นแหละ FU นั่นแหละ นะฮะ ส่วนเรียกว่าพอเรียกว่าเป็น face แล้วก็เปลี่ยนเป็น AA นะ Attitude Adjustment ฮะ ปรับทัศนคติซะหน่อย มา ก็ถือว่าเป็นนักมวยปล้ำสองคนที่เรียกว่านะ ในยุคปีสักปี 2011 2012 นี่ตีกันบ่อยเหลือเกินนะครับผมนะ ใช่ไหมน่าจะเป็นปี 2012 นะที่ซีน่าได้กระเป๋า Money the Bank นะ แล้วก็ขอ cash in กระเป๋าใน Raw ครบรอบ1,000 ตอนนะ ที่ตอนนั้นนี่ซีน่าเรียกว่าซีน่าเป็นแชมป์กระเป๋า Money the Bank นะ ส่วนพังนี่เป็นแชมป์โลกนะ WWE แชมป์อยู่นะครับ ก่อนที่น่าจะเป็น The Rock นะที่เข้ามาช่วยนะฮะ เข้ามาช่วยบิ๊กโชว์ตอนนั้นนี่คือมากระทืบซีน่าจนแพ้ DQ นะ พังได้แชมป์ป้องกันแชมป์ได้อยู่นะครับ ก่อนที่พังนี่ก็จะ turn heel ใส่ The Rock อีกทีนึง นะครับผมนะ แล้วก็ไปเสียแชมป์ให้ The Rock ใน Royal Rumble ปี 2013 เออ ประมาณนี้นะ ประวัติศาสตร์มวยปล้ำในตอนนั้นนะครับผมนะ พังยังไงพังสงอสงแงะอยู่นะตอนนี้ ขึ้นมาบนเวทีแล้วก็ขอลงไปใหม่หรือเปล่าโดนต่อยเลย ซีน่าเตะซีน่าบอกมานี่เอาโดนเหวี่ยง reverse ไปครับ เด้งมาหนึ่งเชือกพังจับจึ๊บ พังยังไงจับมาใส่เป็นเฮ้ยเอ้ยอะไรอนาคอนด้าไว้เลยเฮ้ยเอาแล้วสิอนาคอนด้าไว้แล้วยังไงซีน่ายอมหรือเปล่าซีน่ายอมไม่ยอม พังบอกต้องปล่อยก่อนครับ โอ้โห พังนี่เจ็บปวดรวดร้าว ต่อยสักทีหรอโดนเตะครับ ซีน่าเอาเวียงพังอัด turnbuckle ต่อย นี่ผู้ทำลายวงการมวยปล้ำฮะแกเนี่ยนะ Best in the world เก่งจริงหรือเปล่าฮะ You can see me ต่อยมันซะร่วงไปเลยครับ ลากศพมากลางๆเวทีหน่อยซีน่าจะจับกดเลยไหมอ่ะกดเลยละกันกรรมการนับเร็วเข้า หนึ่ง สองยังครับพังได้แค่สองจ้า ยังไงเตะสักทีไม่ได้ครับ โดนโอ้โหยก้านคอครับฮะ โดนก้านคอแบบเต็มๆคำฮะทางด้านของซีน่ามายังไง พังโดนทุบหลังก่อนครับซีน่า มานี่จับมาเหวี่ยงไปลงไปข้างล่างเวทีซะไป เตรียมตัวชาร์จ clothesline ร่วงไปเลย ก็ซีน่านี้ได้แชมป์ Undisputed WWE มานะ ก็ได้มาใน WrestleMania 41 นะฮะ ที่ชนะโคดี้โรสนะครับผมนะ ซึ่งก็ศึกนี้นะ ก็จะเรียกว่า ศึกนี้นี่ก็จะหา King and Queen of the Ring ด้วยนะครับผมนะ ซึ่งถ้าใครนะครับเป็น King นะ ก็เตรียมที่จะไปชิงแชมป์โลกต่อไปนะ ใน Summer Slam นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้คู่ชิงมาแล้วก็จะเป็นในส่วนของโคดี้โรสนะ เจอกับทางด้านของแรนดี้ออตันนะครับผมนะ ฝั่งชาย King of the Ring นะ ส่วนฝั่งหญิงครับผมนะ Queen of the Ring นี่จะเป็นอาสกะนะ เจอกับเจดคากิลนะฮะ ก็รอดูกันได้ว่าจะเป็นอย่างไรนะอาสกานี่ฝั่ง Raw นะ ส่วนเรียกว่าเจดคากิลนี่อยู่ฝั่ง SmackDown นะ ส่วนโคดี้กับซีน่าไอโคดี้กับแรนดี้นี่อยู่ฝั่ง SmackDown ด้วยกันทั้งคู่เลยนะ เอออย่าบอกว่าจะมาชิงแชมป์กับซีน่าเนี่ยแหละนะ เรียกว่าอย่างไรดีล่ะ ซีน่านี่คือเป้าหมายต้นๆที่จะเอาแชมป์กลับคืนมาครับ ถ้าพูดกันตามตรงเลยนะ ไปสักทีนึงก่อนครับ พังเมื่อกี้โดน FU ไปอีกแล้ว โอ้โห คือซีน่านี้รู้สึก stat นี่ 95 นะ ส่วนพังนี่จะ 90 เองด้วยซ้ำนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นเห็นพังดูอ่อนแอก็ตามนั้นแหละนะ ในตอนนั้นแกยังไม่ค่อยแกร่งเท่าไหร่ฮะ มา Power Slam กดกรรมการนับ หนึ่ง สองเอ้ยยังได้แค่สองเท่านั้นครับพังบอกอะไรวะยังได้แค่สองอีกเหรอ ยังกินซีน่าไม่ได้เอ้าโดนรวบกดครับกรรมการนับหนึ่ง สอง สามเอาพังนำหนึ่งแต้มแล้วโอ้โหเฮ้ยซีน่าบอกอะไรวะ อยู่ดีๆมันรวบกดกูเฉยเลยฮะเตะสักทีไม่ได้โดนเอ้ย STO ลงไปก่อนครับ ไปกลางหลังมันสักทีซีซีน่าโดนครับ ทางด้านของพัง จะวิ่งมาชาร์จหรอ มานี่เสียบเข้าล้ออีกครั้งหนึ่งครับ จับเป็น butterfly suplex ลงไป ลากศพขึ้นมาก็โดนต่อยครับซีน่า ซีน่าบอกมานี่ โอ้โห กูสาใส่ FU ไป 4-5 รอบมึงยังทนท่าได้ มาโดนกดรวบกดทีเดียวนี่เสียแต้มไปเลยฮะซีน่า ยังไงซีน่ามาจับโดน power slam อีกครั้งหนึ่งครับ พังอ่ะกดแล้วกรรมการแขนติดเชือกปะเนี่ยหนึ่งสองสามเอาสองแต้มเลย โอ้โห เฮ้ย อย่าบอกว่าพังนี่จะสามารถเอาชนะซีน่าได้นะแมตช์นี้โดนเสยออกไปนอกเวทีก่อน ต่อยร่วงไปเลยครับซีน่า ซีน่าบอกยังเหลือเวลาอีก5 นาทีเว้ยฮะรีบขึ้นมาเร็วๆเข้าจะเอาแต้มคืนมาเข้าใจเปล่า มา คือที่เอาเป็นกติกา Iron Man เพราะว่าพูดกันตามตรงคือถ้าแมตช์มัน 5 นาทีจบนี้มันก็เรียกว่า มันก็ดูเสียความรู้สึกเล็กๆ น้อยๆนะมันแมตช์มันจะไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะ ซึ่งต่อให้บอทมันตีกันเองก็เถอะนะ มายังไงจังหวะนี้ซีน่าครับ ต่อยสักที ใครใช้ลุกมาจะ you can see me ซะหน่อย เสียบ DDT ลงไปครับ มาลากศพมันขึ้นมาสิมาปรับทัศนคติซะหน่อยละกัน พังมานี่จับเจิบหนึ่งทีอ่ะหลบได้จ้า you can see me จับแบกใส่ FU อีกครั้งหนึ่งครับAA รอบที่ 5 แล้ว เอ้าเฮ้ย กดกรรมการ 1 2 3 ครับไล่ขึ้นมาเป็น1ต่อ2แต้มแล้วครับ กับอีก 4 นาทีหลังจากนี้ จะ roundhouse kick ก็ไม่โดน จับเหวี่ยงไปครับ เด้งมาหนึ่งเชือกจึ๊บหนึ่งที เอาโดน fold over DDT โดย CM Punk ครับ มา CM Punk ตอนนั้นนี้น่าจะเรียกว่าเตรียมเข้าแก๊งลัทธินะ Strength Society แล้วแหละนะครับผมนะไอชุดนี้นี่ถ้าจำไม่ผิดเลยน่าจะเป็นชุดที่พังนี่ใส่ปล้ำใน Summer Slam นะ ปี 2009 ที่เอาชนะทางด้านของเจฟฮาร์ดี้ได้แชมป์โลกนะ ก่อนที่ Undertaker นะ จะมาเซอร์ไพรส์อีกทีหนึ่งนะครับผมในตอนนั้นนะ แต่รู้สึกว่านะพังนี่จะเสียแชมป์ให้กับ Undertaker เร็วไปหน่อยนะ ตอนนั้นนี่ถ้าจำไม่ผิดเลยเหมือนมีข่าวว่าพังนี่โดนกดนะ โดนฝังเพราะว่าเหมือนจะไม่เคารพการแต่งตัวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละทำให้ Undertaker ต้องมาสั่งสอนโดยการฝังเนี่ยแหละนะแต่หลังจากนั้นนี้พังเองก็ไปมีบทเรื่องของ Strength Society นะฮะ จับโกนหัวแล้วก็ย้ายมารอมาเป็นเนี่ย มา pipe bomb จนเนี่ยแหละครับผมนะซีน่าแก นะแกเนี่ยแหละนะต้องเป็นผู้ชดใช้ในสิ่งนั้นนะสำหรับ CM Punk นะฮะ คือถ้าจำไม่ผิดเลย CM Punk นี่น่าจะชนะ นะ CM Punk นี่ชนะซีน่าใน Money the Bank นะครับก่อนที่ เรียกว่าตอนนั้นนี้จะหมดสัญญาแล้วด้วยนะครับผมนะจะหมดสัญญาพอดีนะ ก็เลยเรียกว่าเอาแชมป์ไปแช่ตู้เย็นซะเลยนะสำหรับ CM Punk นะฮะ ก็มีแชมป์ใหม่จนแชมป์ใหม่ก็เป็นซีน่าอีกครั้งแล้วแกก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะมา Five Knuckle Shuffle ลงไปโดยซีน่าครับมารอจังหวะนี้และมาหันหน้ามาดีกว่าจับเวียงไปซีน่าบอกไม่รอแล้วจะจับกระบูดไปซะ เตะก้านคอไม่ได้ซีน่าบอกอะไรไม่ไม่ไม่แกอย่ามายุ่ง ยังไงเตะก้านคออีกไม่โดนซีน่าเตะมันเลยละกันซีน่าบอกมานี่DDT ครับ finishing move ไม่มีเหรอเนี่ยซีน่า มาทิ้งศอกครับ ยังไงอย่าบอกว่าแกจะเสียแชมป์นะ คือถ้าจบ 15 นาทีเสมอนี่ก็ซีน่า steal แชมป์อยู่นะ แค่แมตช์มันก็จะเสมอแค่นั้นเองแหละมา slingshot ฮะ neckbreaker ลงไปนี่ CM Punk ครับ ยังไงซีเอาพังปวดหัวซีน่าอยู่ไหนเตะสักที มาจับมาทำอะไรทุบหลังครับ เหลือนาทีสุดท้ายแล้วซีน่าต้องเอาหน่อยแล้วไหมฮะนี่แตก ลืมไปเปิดไอ้นี่นะเนี่ยทำให้เล่นไปลืมไปเปิดหัวแตกนะฮะ เพราะฉะนั้นแมตช์นี้ไม่มีหัวแตกจ้านะนี่ มวยปล้ำใหม่ยุค PG ไม่มีหัวแตกเข้าใจเปล่าเตะก้านคอหลบได้ซีน่าไหลกระแทกร่วงไปเลยครับ เหลือ 40 วิสุดท้ายครับ CM Punk กับซีน่า คือถ้าซีน่าเอาแต้มคืนมาไม่ได้นี่ผมว่าพังแกก็เป็นแชมป์ใหม่แล้วแหละนะ มา ซีน่าจะเอาให้ได้ไหมโดนถีบหน้าลงไปก่อนครับ ยังไงพังพังนี่แกไม่ได้ GTS เลยนะเนี่ยทำไม่เล่นไปนะ ไอ้ที่ได้ 2 แต้มมานี่โอ้โห เรียกว่ารวบกดกับ Power Slam ล้วนๆนะ มาต่อยสักทีหนึ่งซีน่าจับเสียบเข้าล็อกอีกครั้ง You can see me ฮะ ไม่ต้องปล้ำให้หวือหวาครับ เน้นเอาชนะให้ได้เป็นพอสำหรับซีน่า โอ้ซีน่าบอกกูโกงไม่ได้เลยกูไม่มีท่าไม่ตายฮะ เอาเข็มขัดฟาดหัวเนี่ยฮะ มาเหลือ 2 วิสุดท้ายแล้วเลี้ยวยังไง จับเหวี่ยงไปหมดเวลาซะก่อนครับ จบเรียบร้อยครับ 15 นาที Iron Man Match ครับในคลิปนี้นะ และผู้ชนะในแมตช์นี้ and new Undisputed WWE Champion CM Punk.
นี่ฮะ CM Punk ครับสามารถเอาชนะจอห์นซีนานะครับผมนะในเกมไปได้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแมตช์จริงจะเป็นอย่างไรนะ พังจะสามารถเอาชนะซีน่าได้ไหมหรือซีน่าครับจะป้องกันแชมป์ไว้ได้นะ ก็รอดูรอติดตามกันต่อไปนะครับผมนะ ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามกันได้หน่อยช่องของเรา NatKhammin Gaming นะครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กันเพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ให้กับช่องของเรากันได้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็พยายามจะหาเกมใหม่ๆ เกมที่มันพอหาเล่นได้นะ ในเวอร์ชั่นนะมือถือเครื่องใหม่ที่อาจจะพูดกันตามตรงเครื่องมันไม่ค่อยแรงเท่านะ คือเล่นเกมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เลยเรียกว่าพยายามหาเกมอื่นๆ ที่มันอาจจะเป็นเกมมวยปล้ำบ้างนะฮะในบางครั้งนะครับผมนะ อย่างไรก็แล้วแต่ก็จะพยายามมาหาเล่นให้ได้ดูกันนะครับผมนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวเกมอะไรก็รอดูรอติดตามกันสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ